อุทยานวังตะไคร้ค่ะ น้ำตกวังตะไคร้นะคะ ไปค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่งให้ช่องครูลีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า วังตะไคร้ <laughs> มาแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ ว้าว นี่ที่จอดรถ โอ้ สุดยอด จอดรถเล่นน้ำนะคะ ต้นน้ำปลายน้ำนะคะ ขับรถได้รอบสี่กิโลนะคะ
อันนี้อันนี้ก็ถึงป้อมทางออกเลยนะ
อ่า ใช่
ใช่ป่ะมันบุญไง
ถึง อ่า มันวน ถึงทางออกแล้ว มีให้เช่ายางได้ด้วย มีชุดกันฝนด้วย <laughs> ห้ามจอดตลอดแนวนะคะ นี่เราก็ขับวนสี่กิโลนะคะ รอบนี้นะคะ ก็เห็นรถนักท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะ เรียนส่วนตัวนะคะ ระวัง นี่ก็เป็นบ้านพักนะคะ ใกล้น้ำริมทานสอง น่าจะแพงคนถึงไม่เช่า เราต้องไปถามเขา นู่นนะคะ ต้นไม้สวยๆนะคะ บรรยากาศร่มรื่นต้นไม้เยอะนะคะ บ้านใหม่กลางน้ำ มีบ้านใหม่ด้วยค่ะ เมื่อฝนฟ้าคะนองห้ามอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ แล้วเราก็ออกมาค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ไปตามเส้นทาง
ทางออก ออกไง
ออกทางไหนอะ ออกนี่เดียว
หึ
ทางไหนเราเข้าทางไหน เราก็จำไม่ได้ ออก น่าจะออกไปกับเขานี่แหละ อ่า อ่า นี่ค่ะ ใช่ ออกทางนี้ถูกแล้ว อืม นี่ค่ะ เกาะน้อยเกาะใหญ่ เขียวร่มรื่นนะคะ ก็ออกตามทาง มันต้องวนออกได้นะคะ สี่กิโลรอบนี้ แปลว่าน้ำตกนี่ล้อมรอบเลยเนาะ
อืม
ล้อมรอบเล่นได้หมดนะคะ
อืมทางไหนแล้ววะ ดูก็งงเนี่ย
นั่นก็งงเหมือนกันออกไปไม่ถูกนะ อ๋อ นี่ไงทางออกเขาบอกแล้วพ่อ นี่ไง หยุดเป็นทางออก เราต้องออกก่อนนะ
มืดตึ๊ดตึง
อ่าคึ้ม
คุม
เพราะว่ามันต้นไม้เยอะ อ่า เราออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขับรถรอบเลย น้ำตกวังตะไคร้ อุทยานแห่งชาติ ขับรถเข้ามาคันละหนึ่งร้อยห้าสิบ นั่งสองคนก็ร้อยห้าสิบ นั่งแปดคนก็ร้อยห้าสิบค่ะ
ไม่ไม่ หกคน
หกคนใช่ไหมคะ อ่า ถึงทางออกระวังถนนลื่น ระวัง อืม ขับช้าๆ ค่อยๆไป อ่า อ่า ค่อยๆค่ะ อ่า อ่า เขามีเส้นขาวแดงนะคะ กำกับด้วย
เหมือนตอนนั้นเราไปที่ไหนวะที่มันตรงวอบอกกันนะ
อ่า ไปที่ไหนก็จำไม่ได้
อืม
เออ
ที่วอบอกทางไงไอ้แบบทางมัน คดเคี้ยวมันอะไรเนี่ย
อ่า ต้องบอกทางกัน เขาบอกว่าทางออกคือทางเดียว วนรอบ สี่กิโล นี่บ้านแก่งใหญ่ใครจะกล้าอยู่นี่เขียนป้ายทางออกแล้วนะคะ ระวังขาวแดงค่ะ รักธรรมชาตินะคะ ใครรักธรรมชาติก็ต้องมาท่องเที่ยวน้ำตก เพราะมันไม่ต้องเดินนะคะ น้ำตกตาดโตนเราก็ไม่ได้เดินเยอะ แต่น้ำตกสาลิกานี่ไม่มั่นใจนะคะ เพราะไม่เคยไปสักครั้งเลย
จะไปบ้างล่ะ
ไม่เคยไปสักครั้ง
อยากไปก็ไป
ให้มันหมดไป ว่าได้มาแล้วใช่ไหม
อืม
จะได้คุยได้ว่ามานครนายกครบหมดทุกน้ำตก แต่ บ้านนั้นยังนะคะ อะไรบ้าบ้านนาระวังนะคะ ล้อมรอบไปเลยนะคะ ถนนลื่นนะคะ จะมีป้ายบอกกำกับไว้นะคะ
มันให้ไปออกทางไหนวะ
อ่า ค่อยๆระวังอ่า อุ้ยออกออกขอบแล้ว คันนั้นหายไปไหนอ่ะ ฮะ ถึงแล้วทางออกค่อยๆสวนมะฮอกกานี สุดยอด สว่างแล้วค่ะค่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาเที่ยวชมธรรมชาติ อุทยานวังตะไคร้ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ต้นไม้พระราชทานนะคะ ก็ให้ลดความเร็ว ถึงป้ายทางออกแล้วนะคะ อ่า มีลูกศรบอกข้างหน้า โอ้ ครั้งแรก นี่ลองไปถามมีเล่มขายไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่ต้องไปเอาแล้ว
อ่านี่เป็นทางออกแล้วค่ะ
คนคนละจุดกับที่เข้า
เออคนละจุด
ให้มาออกด้านหลังเออ
ออกทางหนึ่งเข้าทางหนึ่งนะคะ นั่นไง
เข้าทางเข้าทางนู้น
ป้ายเออ ทำไมคนละจุดงงเลยค่ะเราสองคนตายายงงค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ นี่แหละค่ะคลิป <laughs> คลิปวังตะไคร้นะคะจบสมบูรณ์นะคะ โอ้สุดยอดนะคะบรรยากาศดี
อ่า
ทีนี้เราก็จะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ่าเลี้ยวเลี้ยวขวาสิคะ อ่าคลิปนี้นะคะ